อ่ะวันนี้เนี่ยเราจะมาลุยในหลักการเรื่อง fog gof ว่าเวลาน้องเจอ fog หรือไม่ก็ gof เนี่ยจัดการยังไง เขาบอกว่าให้ fx เท่ากับ x ลบห้า แล้วก็ gx เท่ากับ x กำลังสอง เสร็จแล้วเขาบอกว่าไอ้เจ้า a เนี่ยเป็นจำนวนจริง แล้วก็บอกว่า gofa เท่ากับ foga เดี๋ยวหา a ก่อน เดี๋ยวค่อยว่ากัน ทีนี้โจทย์เนี่ยเขาบอกว่าเจ้า gofa อ่ะ มันเท่ากับ foga หลักการ คือแบบนี้ ไม่ว่าจะเป็น gof หรือ fog อ่ะหลักการน้องทำแบบนี้เลย ก็คือถ้าน้องเจอ fogx ให้น้องสังเกตว่าไอ้ fogx อ่ะใครอยู่ข้างนอก f ปะเนี่ย f อยู่ข้างนอก เพราะว่าเราเจอ f ก่อน แสดงว่าให้น้องใส่ f และ o ตัวเนี้ย ให้น้องเปลี่ยนเขาเป็นวงเล็บ เหมือนมันมี o อ่ะแล้วน้องแบ่งอ่ะแบ่งให้เป็นวงเล็บสองฝั่ง แสดงว่าเจ้า o คนเนี้ยน้องแปลงเขาเป็นวงเล็บ และไส้ในคือ g เลยนะ gx น้องก็ลอกมา ในทางเดียวกันเนี่ย ถ้าน้องเจอ gofx น้องก็เขียนฟังก์ชันข้างนอกก่อน ซึ่งข้างนอกเขาชื่อว่า g และ o ตัวเนี้ยน้องก็เปลี่ยนเป็นวงเล็บ ไส้ในคือ fx จบ คนนี้คือหลักการ แสดงว่าเจอ o เป็นวงเล็บ เจอ o เป็นวงเล็บ เพราะฉะนั้น ก้อนในที่โจทย์ให้มา ว่า gofa กับ foga เขาเท่ากัน พี่ซัดเลยนะ ข้อนี้นะ หลักการคือดูก้อนซ้ายก่อนนะ ใครคือฟังก์ชันข้างนอก g ป่ะ เพราะเราเจอ g ก่อน ก็เขียน g มา แล้ว o คนนี้แยกเขาเป็นวงเล็บ เหมือนแบ่งครึ่งเป็นวงเล็บ แล้วไส้ในคือ f อะไรนะ fa จบแล้ว ไอ้ฝั่งขวาก็เหมือนกัน คนข้างนอกก็คือ f น้องก็เขียน f ลงมา และ o คนนี้น้องก็แบ่งเขาเป็นวงเล็บสองฝั่ง และไส้ในคือ ga น้องก็ชักเขาลงมา มันมันก็คือฟังก์ชันซ้อนกัน พี่เริ่มจาก e ซ้ายก่อนนะ e ซ้ายคือก้อนนี้ e ซ้ายคือก้อนนี้ เวลาพี่เริ่มอะ ถ้าเกิดว่าน้องเจอฟังก์ชันซ้อนกันนะให้น้องทำข้างในก่อน ข้างในคือ fa ทำ e นี่ก่อน fa หายังไงพี่ ถ้าน้องจะหา fa น้องจะต้องเริ่มจาก fx เดี๋ยวดูตามพี่ก่อนนะ ซึ่ง fx อ่ะมันคือ x ลบห้าเขาให้มาแล้ว และถ้าน้องจะหา เอฟ เอ อ่ะ เข้าหมายความว่าเวลาน้องเจอ x เจอ x น้องเปลี่ยน x เป็น a ให้หมด เป็นเป็น a เป็นเป็น a เจอ x ทุกที่เปลี่ยนเป็น a ให้หมด น้องจะได้ว่า เอฟ เอ จะเท่ากับ a ลบห้า o นะ เพราะฉะนั้น เอฟ เอ อ่ะมันคือ a ลบอะไรนะ a ลบห้า แต่ยังไม่ตอบนะ ข้างนอกมันมี g ครอบอยู่ แสดงว่าน้องต้องมาหา g a ลบห้า อีกช็อตหนึ่ง ซึ่งไอ้ g a ลบห้า หายังไงพี่ ก็เริ่มจาก gx ไงคุณน้อง ไอ้เจ้า gx อ่ะมันคือ x กำลังสอง น้องก็เริ่มจาก gx ที่ชื่อว่า x กำลังสอง เดี๋ยวดูพี่ดีนะ ถ้าน้องอยากได้ ga ลบห้า หน้าที่น้องก็คือแทน x แทน x เป็น a ลบห้าให้หมด แทน x เป็น a แล้วแสดงว่า ไอ้ g เหมือนเดิม แทน x คนเนี้ยเป็น a ลบห้าให้หมด แต่ a ลบห้าเฉยไม่ได้ มันมีกำลังอะไรอยู่น้อง มันมีกำลังสอง เพราะฉะนั้นเวลาน้องแทน x เป็น a ลบห้าเนี่ย มันจะต้องมีกำลังสองครอบอยู่ด้วย แสดงว่า ga ลบห้าเนี่ย มันคือ a ลบห้ากำลังสอง แต่กำลังสองแจกดื้อๆได้หรือไม่ได้ ไม่ได้ เพราะว่ามันมันเป็นบวกลบแจกกำลังสองไม่ได้ น้องต้องใช้หน้ากำลังสองได้ a กำลังสอง ลบสองหน้าหลังสองคูณ a คูณห้าได้ สิบ a บวกหลังกำลังสอง ห้ากำลังสองได้ยี่สิบห้า จบ รู้เรื่องนะ อ่ะ ให้จดก่อน พี่ขอลบฝั่งนี้นะ ถ้าใครจดไม่ทันแคปไว้นะ อ่าหนึ่งสองสามไปแล้วนะ พี่ลบแก้ก่อน เสร็จแล้วน้อง ไอ้เจ้าฝั่งขวาเนี่ยยังไม่จบ น้องดูฝั่งขวานะ ฝั่งขวามันเป็น เอฟ จี เอ น้องต้องซัดไส้ในก่อน ไส้ในคือ จี เอ จี เอ นี่หายังไงวะพี่ ก็เริ่มจาก จี เอ็กซ์ พอน้องเริ่มจาก จี เอ็กซ์ อ่ะ ไอ้เจ้า x เจ้า x อ่ะ แทนเป็น a ให้หมด เพราะว่า จี เอ็กซ์ ได้ x กำลังสองไง แสดงว่า จี เอ จะเท่ากับ a กำลังสอง น้องก็เปลี่ยน จี เอ อ่ะเป็น a กำลังสอง แล้วก็ดึง f ลงมา เพราะฉะนั้นน้องก็หาเจ้า เอฟ เอ กำลังสอง เอฟ เอ กำลังสองก็หมายความว่าเวลาน้องเจอ x เจอ x ใน เอฟ เอ็กซ์ น้องเปลี่ยนเป็น a กำลังสอง น้องจะได้ว่า เอฟ เอ กำลังสองเท่ากับ a กำลังสองลบห้า เพราะฉะนั้น เอฟ เอ กำลังสองมันคือ a กำลังสองลบห้า น้องก็ดึงลงมา ได้ a กำลังสองลบห้า ข่าวดีคือ a กำลังสองมันเจ้ากัน ต้องเรียกว่าข่าวดีเลยเนาะ แล้วลบ สิบ เอ ย้ายมาเป็นบวก สิบ เอ ไอ้เจ้าลบห้าย้ายไปเจอยี่สิบห้าเป็นสามสิบ สิบคูณอยู่ย้ายไปหารสามสิบ a ตอบสาม จุกรูไหมเออ จุกรูเลยนะ ให้น้องจดก่อน คัน ไม่ได้อาบน้ำพูดเล่นนะ แต่ทำจริง <laughs> ไม่ใช่อ่ะ สุดท้ายไปเรื่องนั้นได้ไงวะ เขาถาม เอฟ จี เอ ให้น้องดูคนนี้นะสำคัญมาก A คือสาม น้องก็แทน A เป็นเลขสาม น้องรู้ไหมว่า F กับ G ที่เขาอยู่ติดกันนะ มันคือการมันมันคือการที่ F กับ G คูณกัน แล้วมันมีหลักการบวกลบคูณหารฟังก์ชันหรือในทางฟังก์ชันเขาเรียกว่าพีชคณิตฟังก์ชัน หมายความว่าถ้าน้องเนี่ยอันนี้คือหลักการนะถ้าน้องมี F กับ G คูณกันแล้วข้างนอกมี A อยู่เนี่ย น้องสามารถแจก A เข้ามาได้ ทั้งคู่ มันจะอยู่ในรูป เอฟ เอ คูณกับ จี เอ อย่างนี้รู้เรื่องไหมครับ เพราะฉะนั้นไอ้เจ้านี่ก็เหมือนกันน้องสามารถแจกสามเข้ามาได้ น้องก็จะได้เป็น เอฟ สาม คูณกับ จี สาม คนนี้คือคำตอบหา เอฟ สาม หา จี สาม คูณกันตอบได้เลย ซึ่งพี่ขอก๊อปมานะ ขอลากมาเลย ทีนี้ไอ้ เอฟ เอ็กซ์ กับ จี เอ็กซ์ อะเขาทำไมมาแล้วเขาให้มาแล้ว เขาให้มาแล้ว แสดงว่าเวลาคุณน้องจะหา จี สาม F F สาม เนี่ย น้องก็เจอ x ใน เอฟ เอ็กซ์ อะ แทนเป็นเลขสาม น้องจะได้ว่า เอฟ สาม เท่ากับสามลบห้า มันจะได้ลบสอง เพราะฉะนั้นเจ้า เอฟ สาม อ่ะมันจะตอบลบสอง ถัดไปเจ้า จี สาม เจ้า จี สาม เนี่ยหมายความว่าเวลาน้องเจอ x ใน จี เอ็กซ์ อ่ะน้องแทนเป็นเลขสาม น้องจะได้ว่า จี สาม เท่ากับสามยกกำลังสองคุณน้องจะได้เก้า เพราะฉะนั้น จี สาม อ่ะคุณน้องจะตอบเก้า มันก็เลยเอาเก้ามาคูณกับลบสองตอบลบสิบแปดนั่นเองจบ อันนี้คือข้อสอบปีที่พี่สอบเลยตอบลบสิบแปด อ่าโอเคประมาณนี้เนาะไว้เรามาเจอกันในคลิปต่อไปครับสวัสดีครับ